มามีภารกิจเข้ามาผมนะเป็นการปล้นร้านค้านะโอเคเราจะรีบซิ่งไปโดยด่วนนะผม พี่หวังว่าเราจะรีบไปถึงที่เกิดเหตุได้เร็วที่สุดครับผมนะ พี่ว่ามันขี่ง่ายกว่าคันเมื่อกี้นะแต่ว่าแบบว่าถ้าชนแล้วเนี่ยกระเด็นโคตรไกลนะครับผม จากวันนี้เฮ้ยซิกซ้ายซิกขวาไปแล้วจ้า แล้วข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือมันเงียบครับผมทุกคนนะ มันเงียบเหมือนแบบว่าเป็นรถไฟฟ้าเลยอะ มาโอเค ตอนนี้เรามาถึงจุดเกิดเหตุแล้วครับผมปุ๊บลงไปดูหน่อยซิเกิดอะไรขึ้น เฮ้ยไอ้นี่ขโมยครับผมนะขโมยต่อหน้าพี่เลยครับผมจ้างวันนี้จะไปไหนครับยิงขาไปหนึ่งนัด โอ้วิ่งหนีวิ่งหนีต่อนะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ใช้มอไซค์หนามขับทิ่มตูดมันเอง ไอ้จะดีไปไหนไอ้ผู้ร้ายจะดีไปไหน จ้างวันนี้หนามทิ่มตูดเฮือกระเด็นครับผม เอาจะหยุดไหมไม่หยุดพี่ยิงตูดเองนะจ้างวันนี้ดอกทองครับผมทิ่มไปที่วางไข่เองไม่หยุดเลยน้องเองไม่หยุดเองไม่หยุดเองต้องโดน เองต้องโอ้โหยิงไม่โดน <laughs> ยิงไม่โดนครับผมนะตัดแว่นด่วน เองไม่หยุดเลยเองไม่หยุดเลยนะผมใช้ปืนไฟฟ้านะครับไอ้หนุ่มคนนี้เขาไม่ได้มีเจตนาทำร้ายร่างกายหมอบลงไป หมอบลงไปกล้าดียังไงมาปล้นร้านค้าให้น้อง เรียบร้อยครับผมนะ ดูทรงแบบว่า ภารกิจตำรวจของพี่นี่มันเล่นง่ายเกินนะครับ จับเลยครับผมนี่ จับไปเลยแต่ประเด็นเลยก็คือมอไซค์โดนัทหนามของเราเนี่ยมันนั่งได้คนเดียวนะพี่ว่าใช่ปะ หรือว่ามันนั่งได้สองคนวะไอ้น้องเองลองไปขึ้นให้พี่ดูหน่อยดิ เฮ้ยมันนั่งได้สองคนว่ะนะโอ้โหหนุ่มคนนี้ก็ขึ้นไปรอแล้วครับผมนะไป